สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า ยุคสมัยของเรานี่ มีทุกอย่างพร้อมไปหมด เทคโนโลยีก็ล้ำ ความสะดวกสบายก็สูง แต่ทำไมความสุขที่แท้จริงของคนเรา กลับดูเหมือนจะห่างไกลออกไปทุกที วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาคุยกันถึงแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ นั่นคือแนวคิดเรื่องการหงายของที่คว่ำซึ่งอาจเป็นคำตอบสำคัญต่อความท้าทายของผู้คนในยุคปัจจุบันก็ได้ หลายคนอาจจะเคยตั้งคำถามเหมือนกันว่า ทำไมในยุคที่โลกเจริญรุ่งเรืองทางวัตถุถึงขีดสุด แต่กลับกลายเป็นยุคที่ผู้คนมีความเครียด มีความทุกข์ในใจกันมากที่สุด เหตุผลสำคัญประการหนึ่งก็เพราะว่า เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่า กึ่งพุทธกาล เป็นยุคที่มีความย้อนแย้งอย่างสุดขั้ว คือด้านวัตถุพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน แต่ด้านจิตใจของผู้คนกลับดิ่งลงสวนทางกันอย่างชัดเจน ถ้ามองด้านหนึ่ง เราจะเห็นเทคโนโลยี ความมั่งคั่ง และความสะดวกสบายที่มนุษยชาติไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ แต่ถ้าหันกลับมามองในใจของเรา ความวุ่นวาย ความเครียด และความฟุ้งซ่านกลับเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว อุปสรรคสำคัญของคนยุคนี้ หากพูดในทางธรรม เรียกว่า นิวรณ์ แต่รูปแบบของมันต่างจากในอดีต เพราะมันมาในรูปของภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบ การดิ้นรนเพื่อความสำเร็จ เพื่อความอยู่รอดในแต่ละวัน สิ่งเหล่านี้เองครับ ที่ค่อยๆสร้างความเครียดและความยึดติด มัดใจเราไว้แน่น จนความสงบสุขกลายเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง ทั้งที่จริงแล้ว พระพุทธองค์ทรงประทานหนทางในการดับทุกข์ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ สติปัฏฐาน 4 หลักของการเจริญสติ รู้เท่าทันกาย เวทนา จิต และธรรม ซึ่งในสมัยพุทธกาลถือว่าเป็นทางสายเอก เป็นเส้นทางหลักสู่ความหลุดพ้น แต่คำถามคือ ทำไมหนทางที่ประเสริฐขนาดนี้ พอมาถึงยุคของเรา กลับกลายเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน คำตอบสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ แม้เป้าหมายของทุกคนจะเหมือนกัน คือยอดเขาเดียวกัน แต่จุดเริ่มต้นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เส้นทางที่เหมาะสมจึงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเสมอไป ด้วยเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงทรงสอนไว้หลากหลายแนวทาง ไม่ได้มีเพียงวิธีเดียวที่ใช้ได้กับทุกคน เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้น ผมอยากให้รู้จักคำหนึ่งครับ คำว่า อัตตกิลมถานุโยค พูดง่ายๆ ก็คือสภาวะที่ตึงเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการทรมานร่างกายอย่างหนัก หรือการบีบคั้นจิตใจตัวเองอย่างรุนแรง ในสมัยพุทธกาล การบำเพ็ญตบะ การทรมานตนของโยคีทั้งหลาย นั่นคืออัตตกิลมถานุโยคี แต่เมื่อมองมาที่ยุคปัจจุบัน ความเครียด การดิ้นรน ความยึดติดอย่างหนักหน่วงของเรา ก็เป็นสภาวะตึงเกินไปในรูปแบบเดียวกันเป๊ะๆ นั่นหมายความว่าปัญหาของคนยุคเราไม่ได้ต่างจากปัญหาที่พระพุทธองค์ทรงเผชิญเมื่อกว่า 2,500 ปีก่อนเลย และที่สำคัญคือ พระองค์ทรงชี้ทางออกไว้แล้ว สำหรับผู้ที่ตึงเกินไป พระพุทธองค์ทรงสอนทางสายกลาง เปรียบเหมือนสายกีตาร์ที่ตึงเกินไป ถ้าไม่คลายออกก่อน ก็ไม่อาจเล่นเป็นเพลงที่ไพเราะได้ ฉันใดก็ฉันนั้น การปฏิบัติต้องเริ่มจากการผ่อนคลาย คลายปมที่มัดใจเราไว้ก่อน จึงจะสามารถเดินต่อไปบนเส้นทางที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ ขั้นตอนของแนวทางนี้ชัดเจนมากครับ 1. ตระหนักรู้ก่อนว่า สภาวะตึงเครียดและการยึดติดนั้นคืออุปสรรค 2. ใช้การปฏิบัติแบบทางสายกลาง เพื่อคลายความตึงนั้นออก และเมื่อใจเริ่มผ่อนคลายแล้ว เมื่อนั้นเองเราจึงพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปบนหนทางที่แท้จริง คือมรรคมีองค์ 8 ทั้งหมดนี้คือความหมายของคำว่า หงายของที่คว่ำในกึ่งพุทธกาล คือการฟื้นฟู แนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมกับสภาวะจิตใจของคนยุคนี้ ให้กลับมาใช้ได้จริง และเป็นประโยชน์กับเราอีกครั้ง ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่านี่ไม่ใช่หนทางที่ด้อยกว่า แต่เป็นหนทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ที่เริ่มต้นจากจุดที่เต็มไปด้วยความเครียดและความยึดติดสูงมาก เป็นอีกประตูหนึ่งสำหรับผู้ศึกษาธรรมะในยุคปัจจุบัน เพื่อให้การปฏิบัติดำเนินไปอย่างถูกทิศถูกทาง สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากคำถามไว้ ให้ทุกท่านได้กลับไปพิจารณากับตัวเองว่า มีอะไรในชีวิตของเราบ้าง ที่กำลังคว่ำอยู่ และกำลังรอให้เราหงายมันขึ้นมา เพื่อกลับคืนสู่สภาวะที่ถูกต้อง และเป็นสุขอย่างแท้จริง